เยียะมั่ว ครัวอิหยัง
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแกงบะหนุนกันนะคะ ก่อนอื่นก็นำพริกแห้งมาใส่ในครกเลยค่ะ แล้วก็นำกระเทียมกับหอมแดงลงไปตำรวมกันเลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำกะปิใส่เลยค่ะ แล้วก็ตำให้เข้ากันเลยนะคะ อันนี้เราก็จะมาหั่นขนุนกันนะคะ เสร็จแล้วก็มาหั่นมะเขือเทศกันเลยค่ะ ใช้ลูกเล็กนะคะ เพื่อความอร่อยค่ะ แล้วก็ใบชะพลูนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็มะระค่ะ ก็มาตัดให้มันเป็นอันเล็กๆกันเลยนะคะ เพราะว่าขี้เกียจโดนหนามค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นเนื้อหมูกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็มาตั้งน้ำแล้วก็ใส่น้ำพริกที่เราตำลงไปเลยค่ะ คนๆให้เข้ากันก็จะมาใส่เนื้อหมูต่อนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่มะเขือเทศก่อนเลยนะคะ เพื่อที่จะตุ๋นให้นุ่มๆ เพราะว่าชอบกินแบบนุ่มๆค่ะ ถ้าใครไม่ชอบนุ่มก็ใส่ช้าก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ขนุนต่อเลยค่ะ เราก็จะตุ๋นไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาปรุงรสกันด้วยค่ะ ใส่ปลาร้าค่ะ แล้วก็ผงชูรสนะคะ ก็จะเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็รอให้ใกล้สุกก็ใส่ใบชะพลูกับชะอมได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตานะคะ น่าทานไหมคะ วันนี้สวัสดีค่ะ